วันนี้พวกเราจะพาไปศึกษาเกี่ยวกับสุขภาวะชุมชนในด้านต่างๆกันค่ะ ของแต่ละสถานที่ที่อาจารย์ได้พาไปศึกษาดูงานค่ะ ที่แรกคือสวนยายมี บ้านบางใหญ่ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับสวนยายมีเราได้ศึกษาเกี่ยวกับสุขภาวะชุมชนค่ะ สุขภาวะทางกายนะคะ ได้อาหารที่ปลอดภัยสดใหม่จากผักสวนครัวผลไม้และสมุนไพร สุขภาวะทางจิตใจนะคะ การได้ดูต้นไม้ช่วยคลายเครียด เกิดความเพลิดเพลิน รู้สึกภูมิใจในผลผลิตที่ตนเองได้ปลูกมาค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสุขภาวะทางปัญญา ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นการปลูกพืชสมุนไพรและการเก็บเมล็ดพันธุ์ ทฤษฎีของโคกหนองนาโมเดล เป็นแนวทางการจัดการพื้นที่เกษตรมาจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่
ต่อไปการทำน้ำอ้อยคั้นสดจากอ้อยธรรมชาติ สุขภาวะทางกายที่ได้จากการคั้นน้ำอ้อยสดจากอ้อยธรรมชาติ ได้น้ำอ้อยสดมีวิตามินและแร่ธาตุเช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก เป็นพลังงานธรรมชาติไม่ผ่านการแต่งเติมสารเคมี ช่วยลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีสารปรุงแต่ง ต่อไปจะเป็นการเผาถ่านด้วยเตาเผาดินนะคะ เป็นสุขภาวะทางกายได้ถ่านที่ปลอดภัยจากไม้ธรรมชาติใช้หุงต้มอาหาร ลดการพึ่งพาแก๊สไฟฟ้า ต่อไปนะคะจะไปดูรังผึ้งน้ำผึ้งขี้ผึ้ง สุขภาวะทางกาย น้ำผึ้งเป็นอาหารธรรมชาติให้พลังงานสูงมีวิตามินแร่ธาตุ ขี้ผึ้งใช้ทำยาหม่องเครื่องสำอางและยาโบราณ รังผึ้งบริโภคได้มีเอนไซม์และสารต้าน สุขภาวะสังคมผลผลิตจากการสร้างอาชีพและรายได้ เช่นการขายน้ำผึ้งขี้ผึ้ง ต่อไปจะเป็นการทำสบู่จากไวน์แดง
สุขภาวะทางกาย ไวน์มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอการเสื่อมของผิว สบู่ไวน์ช่วยทำความสะอาดและบำรุงผิวจากสารธรรมชาติ ลดการใช้สารเคมีรุนแรง ลดปัญหาผิวแห้งหรือแพ้ง่าย ต่อไปสุขภาวะทางสังคม สร้างอาชีพเสริมและสร้างรายได้จากการขายสบู่แฮนด์เมดเป็นกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกันของครอบครัว ชุมชน ใช้เป็นของฝากของที่ระลึกประจำท้องถิ่น
สุขภาวะทางจิตใจ การทำสบู่เอง สร้างความเพลิดเพลิน สนุกและภูมิใจในผลงาน การใช้สบู่ธรรมชาติทำให้รู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย สุขภาวะทางปัญญา ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการทำสบู่ การใช้วัตถุดิบท้องถิ่น พัฒนาเป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพและความงาม ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเคมีพื้นฐาน และกระบวนการผลิตค่ะ สุขภาวะทางสิ่งแวดล้อม ลดการใช้สบู่ที่มีสารเคมีสังเคราะห์ ซึ่งส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการแปรรูปผลิตผลการเกษตรให้เกิดมูลค่าเพิ่ม
ต่อไปนะครับ คือการทำผ้ามัดย้อมจากต้นใบโกงกางครับ สุขภาวะทางกายลดการสัมผัสสารสังเคราะห์ที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ สุขภาวะทางจิตใจได้ผ่อนคลายและความภูมิใจจากผลงานที่ทำเองครับ สุขภาวะทางสิ่งแวดล้อมช่วยสร้างคุณค่าใหม่ให้กับทรัพยากรท้องถิ่นและส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าชายเลน
ต่อไปนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ปลาหินค่ะ
ค่ะ สุขภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้สร้างจิตสำนึกให้คนเห็นคุณค่าของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ค่ะ
สุขภาวะทางสังคมค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่น เศรษฐกิจชุมชน
สุขภาวะทางจิตใจ
สร้างแรงบันดาลใจจากความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
หาดนางกำ อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี สุขภาวะทางกาย อากาศบริสุทธิ์ริมทะเล ช่วยระบบหายใจและการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ สุขภาวะทางจิตใจ ลดความเครียด เกิดความสุข ความสดชื่น สุขภาวะทางสิ่งแวดล้อม กระตุ้นให้ชุมชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดขยะ และรักษาทะเล
วัดดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุขภาวะทางกาย บริเวณวัดมีอากาศร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์ สุขภาวะทางจิตใจ ทำบุญไหว้พระสวดมนต์ หรือทำสมาธิลดความเครียด สุขภาวะทางปัญญา เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศีลธรรม วัฒนธรรม และจริยธรรมค่ะ สุขภาวะทางสิ่งแวดล้อม วัดส่วนใหญ่จะมีพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้ เป็นที่ร่มรื่นและยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ